สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้สำหรับคลิปนี้เราจะมาบอก 4 วิธี แก้อาการจุกที่ท้องเวลาที่ออกกำลังกายให้ฟังกันค่ะ หลายครั้งอุปสรรคของการออกกำลังกาย ก็มักจะมาในรูปแบบของอาการจุกท้อง ปวดเกร็งกล้ามเนื้อ วิ่งหรือออกกำลังกายไปสักพัก ก็มักจะมีอาการจุกเสียดจนทำให้รู้สึกว่าไม่อยากออกกำลังกายอีกเลย รู้หรือไม่ว่าอาการเหล่านี้สามารถแก้ไขให้หายได้ เพียงแค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง และลองปฏิบัติตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนออกกำลังกาย ก็สามารถลดอาการจุกเสียดท้องในช่วงที่ออกกำลังกายให้หายได้ในพริบตาเชียวละการอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกาย เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงอาการปวดจุกเสียดท้อง ในระหว่างที่ออกกำลังกายได้ ในความเป็นจริง หากมีอาการปวดจุกเสียดท้องเกิดขึ้น ในระหว่างที่ออกกำลังกาย เรายังสามารถใช้การยืดเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดให้น้อยลงได้เช่นเดียวกัน เช่น ยกแขนขึ้น ยืด เหยียด ตรง เอนร่างกายไปทางด้านหลัง ก็จะช่วยลดความเจ็บปวดลงได้ถือเป็นการยืดผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าท้องไปในตัว วิธีที่ 2 ก็คือ การปรับลมหายใจ ขอแนะนำให้วิ่งเหยาะๆเบาๆค่ะ และกำหนดลมหายใจเข้าออกทางปาก จากนั้นเมื่อเริ่มออกกำลังกาย ให้เริ่มกำหนดลมหายใจเข้าทางจมูก และปล่อยลมหายใจออกพร้อมกันทั้งทางจมูกและทางปาก ปล่อยให้เป็นไปอย่างสบายๆ และพยายามหายใจด้วยท้อง การหายใจที่ถูกหลักวิธีจะช่วยลดอาการจุกเสียดปวดท้องในขณะวิ่งหรือออกกำลังกายได้ วิธีที่ 3 ก็คือ ดื่มน้ำในปริมาณพอดี เมื่อร่างกายเริ่มขาดน้ำ หลังจากที่เราดื่มน้ำทันที จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการขาดออกซิเจนในกล้ามเนื้อ และทำให้เกิดปัญหาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ดังนั้นก่อนที่จะออกกำลังกาย ควรตรวจสอบให้แน่ใจทุกครั้งว่าร่างกายของเรานั้นได้รับปริมาณน้ำอย่างเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ก่อนที่จะออกกำลังกาย และในระหว่างออกกำลังกาย ก็ควรจิบน้ำเล็กน้อย ประมาณ 120-180 มิลลิลิตร ทุก 15 นาที เพื่อลดภาวะขาดน้ำ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการจุกเสียด และต้องหยุดออกกำลังกายกลางคันได้ วิธีที่ 4 ก็คือ อย่าทานอาหารมากจนเกินไป ก่อนออกกำลังกาย โปรดหลีกเลี่ยงการทานอาหารที่มากจนเกินไป ควรเว้นช่วงทานอาหารให้ห่างจากเวลาที่ออกกำลังกายอย่างน้อย 3 ชั่วโมงก่อนการออกกำลังกาย และถ้าหากในกระเพาะอาหารมีปริมาณอาหารอยู่มากจนเกินไป ในระหว่างที่เราออกกำลังกาย จะส่งผลทำให้ความดันในร่างกายนั้นเพิ่มขึ้น จนทำให้เกิดอาการปวดจุกเสียดแน่นท้อง แนะนำว่าควรเน้นทานอาหารที่เป็นมื้อย่อยๆ ในปริมาณไม่เยอะจนเกินไป และที่สำคัญเลือกกินอาหารที่ย่อยง่าย และสำหรับใครที่ชอบปวดจุกเสียดแน่นท้องทุกครั้งที่ออกกำลังกาย ให้ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับเปลี่ยนการใช้ในชีวิตประจำวันดูค่ะ คิดว่าน่าจะพอช่วยได้ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ akelofit.com ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher.